ผมเดินทางมาเที่ยว สถานีรถไฟปราจีนบุรีครับผม วันนี้ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ำๆเย็นๆมานั่งรับลมเสริมอากาศ ที่สถานีรถไฟจังหวัดปราจีนบุรีก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับผม ผมผ่านมาเห็นวิถีชีวิตของนักเรียน จังหวัดปราจีนบุรี โดย วิถีชีวิตของเขาก็คืออาศัยรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางมาเรียนหนังสือในตัวเมือง ปราจีนบุรี หนูอ้ำค่ารถไฟจากบ้านเนี่ยหนูอ้ำอยู่ที่อำเภออะไร
หนูอยู่หนูหนูอยู่อำเภอเมือง หนูหนูหนูมาส่งเพื่อนเฉยๆ
อยู่ โอ้มาหนูอ้ำมาส่งเพื่อนเฉยๆส่วน หนูชื่ออะไรไอ
ไอเดียค่ะ
หนูหนูไอเดียนี่บ้านอยู่ไหนนะ
อยู่กบินค่ะ
อยู่กบินกบินบุรีห่างจากตรงนี้ไกลเท่าไหร่
ไม่รู้อะค่ะ
ประมาณได้ไหมสามสิบกิโล
มากกว่านั้นค่ะ
สี่สิบห้าสิบโลได้ไหม
ประมาณได้
อ๋อกบินบุรีห่างจากปราจีนเนี่ยก็ว่าประมาณสี่สิบห้าสิบโลแล้วค่ารถไฟเนี่ย ที่ขบวนเนี้ยประมาณเท่าไหร่ที่หนู
แปดบาทค่ะ
หนูไอเสียแค่แปดบาทเท่านั้น อ๋อขาไปถึงกบิน ก็ลงก็เสียแค่แปดบาทวิถีชีวิตของนักเรียนที่มาเรียนหนังสือ ที่ปราจีนบุรี โดยอาศัยรถไฟ เป็นพาหนะ หนูไอนี่ก็อยู่ที่กบินบุรีนะครับ มาเรียนหนังสือที่ปราจีน ก็เดินทางไปกลับวันหนึ่งก็ขามาก็แปดบาทขากลับก็แปดบาทก็ถือว่าถูกมากครับถูกมากกว่ารถโดยสารแล้วก็ปลอดภัยด้วย ขอบคุณมากนะหนูอ้ำนะครับครับกับหนูไอด้วยขอบคุณมาก นี่ก็คือวิถีชีวิตของนักเรียน ที่มาเรียนหนังสือที่จังหวัดปราจีนบุรีที่จะเดินทางกลับบ้านที่กบินบุรีนะครับ ซึ่งห่างจากตรงนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ โล ไปเช้าเย็นกลับ นะครับไปเช้าเย็นกลับ โดยอาศัยรถไฟ ขบวนนี้นะครับที่จะวิ่งมาจากนครนายก นี่ก็คือตัวอาคารสถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟ ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรี ขณะนี้ รถไฟขบวนนี้กำลังจะเดินทางมาจาก นครนายกมุ่งสู่ชานชาลาปราจีนบุรีนะครับนี่ก็คือวิถีชีวิตของนักเรียนจังหวัดปราจีนบุรี นะครับในการมาเรียนหนังสือในตัวเมืองปราจีนบุรีก็อาศัย รถไฟในการเดินทาง หนูลุงถามหน่อย หนูอะไรเนี่ยสินี อยู่ที่อำเภออะไร
ดงบังค่ะ
ฮะ
ดงบังค่ะ
ดงบังห่างจากนี้กี่กิโล
ก็ประมาณยี่สิบสามสิบนี่แหละค่ะ
ประมาณสามสิบ
ค่ะ
อยู่ที่ดงบัง
ค่ะ
สามสามสิบโลเสียค่าโดยสารเท่าไหร่จากสถานี
ห้าบาทค่ะ
ห้าบาท
ค่ะ
ไปห้ากลับห้าวันหนึ่งก็เสียแค่
สิบบาท
สิบบาทเท่านั้น ประหยัดมากนะครับนะหนูชื่ออะไรนะชื่อเล่นๆ
ออมสินค่ะ
เออหนูออมสินเที่ยวไปกลับโดยอาศัยรถไฟใช่ไหมกลับบ้าน
ก็ตอนกลับแค่ตอนเย็นนะคะ
ออกออกจากบ้านกี่โมง
ก็ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ
ออกจากบ้านหกโมงครึ่งแล้วก็กลับเที่ยวนี้แหละประมาณห้าโมงกว่าๆกับหกโมงนี่ใช่ไหม
ค่ะ
เออก็ปลอดภัยดีเนาะ อ่า ขบวนรถไฟ สายนี้ก็วิ่งเข้าสู่ชานชาลาจังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะครับ วิถีชีวิตของนักเรียน ที่อยู่กบินอรัญญประเทศและก็แถวลายทางก็จะเดินทางขึ้นรถไฟ สายนี้นะครับ รถไฟขบวนนี้มุ่งตรงสู่อรัญญประเทศก็เคลื่อนขบวนนะครับ เคลื่อนขบวน เพื่อที่จะนำผู้โดยสารที่ขึ้นที่สถานีรถไฟปราจีนบุรี ไปสู่จุดหมายปลายทางมาเจอหนุ่มน้อยรูปหล่อประกรณ์นะครับนิสัยดีครับผมนิสัยดีอัธยาศัยดีก็มาส่งเพื่อนขบวนรถไฟเมื่อกี้นี่ครับเพื่อจะเดินทาง ไปกบินบุรีไปอรัญญประเทศตามลายทางนะครับก็เลยพากันนั่งเย็นๆก็เลยเห็นพอดีก็เข้ามาสนทนาหนูชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรนะ
ชื่อนันทพงศ์ครับ
นันตพงศ์หนูล่ะ
สุภโชคครับ
สุประโชคทุกคนแหละเรียนอยู่โรงเรียนไหน
ปลอครับ
ผมเรียนกศนครับ
อ๋อกศนเราเรียนโรงเรียนไหนนะ
ปลอครับ
ปะลอ
ปลอ
ปลอ
ปาจิตราชดำรง
โอ้ครับครับ ก็นั่งเสริมเย็นสักหน่อยก็จะเดินทางกลับบ้านใช่ไหมปะกรณ์อ๋อ ก็ ดีมากครับ เป็น นักเรียนที่สุภาพเรียบร้อยนิสัยดีครับเป็นเยาวชนของชาติ ที่จะพัฒนาประเทศชาติเราต่อไปครับผมก็มาส่งเพื่อนเพื่อเดินทางกลับบ้านเที่ยวรถไฟเมื่อกี้นี่ครับ ครับวันนี้ผมได้เดินทางมาถึง โบราณสถาน แห่งหนึ่งยุคเขมรหรือยุคขอมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวผมก็จะถามผู้ชำนาญการท่านอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือตั้งอยู่ที่อำเภอมโหสถจังหวัด ปราจีนบุรี สวัสดีครับคุณลุงสมพงศ์ครับ
สวัสดีครับ
ถนนเส้นนี้คือเราผมจะเดินไปเรื่อยๆนี่จะไปเจอสระมรกตใช่ไหมท่านคุณคุณลุง
ใช่ใช่ ใช่
แล้วแล้วอีกไกลไหมครับหรือผมต้องเดินทางไปสระมรกตไกลไหม
ไม่ไกลลงเลยป่ามา แล้วเราจะเห็นสี่เหลี่ยมนั้นตรงนั้นเป็นที่ตำรายาเก็บ ที่เก็บตำรายาหรือเก็บคัมภีร์ของโบราณโบราณนั้นนั่นของ พระโพธิสัตว์สยะขุลุไว้ทูลยะวภาเป็นเทพเจ้าที่รักษาโรคด้วยสมุนไพร
คือคือเป็นอย่างนี้นะคุณลุงผมจะถามคุณลุงนะแหล่งโบราณสถานตรงนี้คือหมายถึงว่าเป็นโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เป็นโรงพยาบาลของสมัยไหนครับผม
ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
เออซึ่งเขาเรียกว่าสมัยขอมหรือสมัยเขมรไหม
อันเดียวกันศิลปะบายน
อันเดียวกัน เออมาโยนเป็นของขอมของเขมร
บายนของเขมร เขมรของเขมร
ลุงครับ อ่ะตรงนี้มันจะปีอ่า เท่าไหร่นะ
ศตวรรษที่สิบแปด
ศตวรรษที่สิบแปดถ้าเทียบพศก็ประมาณพันเจ็ดร้อยสามสิบได้ไหม
ใกล้เคียงเดี๋ยว
ใกล้เคียงเนาะ
จำไม่ค่อยแม่นละเดี๋ยวลืมลืม
ครับ ก็คือตรงนี้ก็ก่อตั้งประมาณศตวรรษที่สิบแปด
ใช่
ถ้าเทียบพศก็พันเจ็ดร้อยสามสิบ
ไม่ถึง ไม่
พูดง่ายๆก็คือเป็นโรงพยาบาลสมัยโบราณสมัยขอม
ใช่ใช่
สมัยขอมสมัยเขมรเก่าใช่ไหมท่านคุณลุง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วต่อมาอีกทีหนึ่งก็จะ ที่เราพบศิลาจารึกมาตีความออกเป็นศรีมโหสถ คือเราเป็นอำเภอศรีมโหสถ
อ๋อ คือความหมายที่เราตั้งอำเภอศรีมโหสถเนี่ย อ่าเราตีความหมายมาจากหลักศิลาจารึก
ใช่จิน
โอ้อยู่ในปราจีน
ใช
โอ้
่
แล้วแล้วเราเราไปอ่านหลักศิลาจารึกตัวนั้น ซึ่งแต่ก่อนอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่มันจะมีคำแปล
ทีนี้เราก็เอาไปแล้วก็เราอ่านดูแล้วว่าในหลักศิลาจารึกตัวนั้นน่ะมันมีคำว่ามโหสถคือเป็นโรงพยาบาล
ใช่
เราก็เลยได้ตั้งชื่อ บริเวณตรงนี้ ถิ่นอาศัยของคนปัจจุบันก็คือเป็นอำเภอ มโหสถถูกไหม
ศรีมโหสถ
เป็นอำเภอศรีมโหสถ อ๋ออ๋อท่านคุณลุงครับบ่อน้ำตรงเนี้ยที่มองมองเห็นเนี่ยเป็นบ่อบ่อน้ำสมัยไหนครับผม
<coughs> บ่อน้ำอันนี้ มีมานานมีมาก่อนตรงนี้อีกต่างหาก ที่มาที่ไป ตรงนี้ทั้งหมดจะเป็นของธาราวดีของปูนัน นะ
อ๋อ
ศตวรรษที่สิบเอ็ดถึงศตวรรษที่สิบสามที่มาบูรณะ รอยพระพุทธบาท ตรงนี้นะเป็นอันนี้มานานกว่าอันนี้มาทีหลัง
คือคือผมจะถามคุณลุงว่า บริเวณตรงเนี้ยที่เราทำมาหลังโดมครอบคลุมไว้เนี่ย เกิดก่อน เกิดก่อนที่ที่อยู่ข้างหลังเรานี่ใช่ไหมคุณลุง
ใช่
คือคือตรงเนี้ยคือเกิดก่อนตรงเนี้ย
ใช่ใช่
อ๋อ
ตรงนี้มันสิบเอ็ดถึงสิบสามอันนี้มันมาสิบแปด
ก็คือตรงนี้ เกิดในทศวรรษที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ถึงสิบสาม
ถึงสิบสามประมาณนี้
เป็น
ทำด้วยหินอะไรเนี่ยคุณลุงทำด้วยหินอะไร
เป็น ครับจริงๆเป็นศิลาแลงทั้งพื้นแล้วก็เจาะลงไปการสร้าง
อ๋อ
สมัยนั้น สมัยนั้นคือจะเป็นศิลาแลงแล้วก็จะขุดเป็นบ่อ ทำเอาไว้ทำ
โอ้น้ำใสมากเลยนะคุณลุงนะ
โอ้ อันนี้เป็นบ่อน้ำทิพย์หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ทำพิธี
โอ้น้ำใสมาก
เอาไว้ทำพิธีกรรมศาสนาพุทธหรือพราหมณ์วันสำคัญสำคัญวิสาขะมาฆะอาสาหะที่จะได้ทำเท่านั้นจริงๆพวกเราไม่ได้ใช้หรอกถ้าสำนักพระราชวังเขาไม่อนุเคราะห์ใช้แบบปิด
อ๋ออ๋อ
ตรงนี้เราขุดมาตอนที่ปลายปีสองแปด เราไปพบฐานโยนีกับศิวลึงขององค์พระศิวะเทพสองเก้า
อ๋อ
ตอนนี้จัดแสดงไว้ในวัดตรงนี้แหละสำคัญ
ตรงตรงนี้เนี่ยเอ่อกรมศิลป์เนี่ยมาสำรวจและขุดค้นในปีสองพันร้อยยี่สิบเก้า
แปดสองแปดคุณตั้งสองแปด
โอ้ขุดขุดปีสองแปดแต่เสร็จสิ้นก็ปีสองเก้า
โอ้นาน
โอ้นานเนาะ
นานมากพูดตาแต่จริง
โอ้สำคัญมากเลยเนาะ
จริงๆแล้วคุยกันมาตั้งแต่สองหกน่น
โอ้ ท่านคุณลุงก็จะพาผมเข้ามาดูรอยพระพุทธบาทซึ่ง กรมศิลปากรนี่เริ่มเข้ามาขุดค้น ตั้งแต่ปีสองพันร้อยยี่สิบหก นะครับจนถึงปีสองพันร้อยยี่สิบเก้า ก็มาเจอรอยพระพุทธบาทใช่ไหมท่านคุณลุง รอยพระพุทธบาทก็ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับท่านคุณลุง
ใช่ครับ
นี่ก็คือรอยพระพุทธบาท แล้วท่านเห็นไหมครับว่าคืออ่าอยู่บนก้อนหินเนี่ยคือรูปธรรมจักรใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านคุณลุง ธรรมจักร
ธรรมจักรต้องคุยตีความกันเยอะเพราะท่านจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องธรรมจักร
อ่า เออ คือคือผมผมจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ล่ะท่านคุณลุงก็นี่นี่ก็คือหน้ามากราบไหว้บูชาหน้าศึกษาผมจะซูมให้ท่านดูครับนั่นคือคือมุมหนึ่งไอ้ที่เป็นเห็นเป็นหลุมหลุมน่ะคือรอยอะไรครับท่านคุณลุงที่มุมนั้น ที่ที่มุมอะเห็นไหม ท่านคุณลุง
ท่าน
นี่นี่ที่ที่เป็นมุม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 ทางเนี้ยเป็นรอยเป็นหลุม
เป็นนิ้วท่านสองข้าง
อ๋อเป็นเป็นรอยนิ้ว
ทั้งคู่ยืนตรงๆสิ
อ๋อเป็นรอยนิ้ว
ใช่นี่
อ่า เป็นรอยนิ้ว โอ้ท่านคุณลุงว่าความเป็นมาอย่างไงตรงนี้
ที่มาที่ไป เมื่อในอดีตกาลนั้น พระศาสนาพุทธจะไม่มีการสร้างพระรอยเป็นพระพุทธรูป
อ๋อ
สร้างแต่รอยพระบาทเป็นตัวแทนของพระองค์ท่านของพระองค์ท่าน
ครับ
นะก็เลยสร้างเป็นรอยพระบาทท่านจะสร้างไว้ กับเป็นศิลาแกะไว้กับศิลาจารึกเป็นศิลาแรงที่แข็งแกร่งบนหุบบนเหวบนเขา ท่านจะสร้างไว้ทีเดียวให้ชั่วนิรันดร์ดินจะกลบน้ำจะท่วมไฟจะไหม้พระศาสนาพุทธจะไม่มีการเสื่อม
อ๋อ ครับ
เพราะที่ที่มาที่มาที่การสร้างเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้น
อ๋อ
แต่เราจะเห็นว่าหลุมใหญ่ๆเราจะสังเกตดูว่าหลุมใหญ่ๆเนี่ยหลุมตรงกลางนั่นคือเสาหลักแห่งธรรม
อ๋อ
เสาหลักแห่งธรรมนั้นจะเป็นหินทรายแดงคุณต้องนึกภาพเอาเองละ ตั้งขึ้นมาสูงๆข้างบนพุทธเจ้านั่งหันหน้าไปทางตะวันออกองค์ที่สองคืออายาโกทานยะแกะวนตามกระบาดลงไป นะไอ้กระบาดนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของนวกะหรือใหม่
ครับ
นั่นเอง นะไอ้ส่วนวงกลมๆนั้น <coughs> ไม่ ถ้าเป็นธรรมจักรจะมีสามสิบสองกวางหมอบนั่นพระเจ้าสุโธทนะสร้างถวายให้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปางตรัสรู้แต่อันนี้มีสิบ
โอ
เห็นไห้มมีสิบ
มีสิบ
มีสิบนะวงกลมๆเนี่ยอันนี้เป็นพุทธธรรมจักรโลกุตตรธรรมอยู่สายกลางขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในโลกนี้ก็จะมีอยู่แค่สามที่เท่านั้น
มีสามที่เท่านี้แหละ
อยู่ที่อำเภอมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีอันหนึ่งหลีกอันหนึ่งก็อยู่ที่
พุทธคยา
พุทธคยา
อินเดีย
อยุธยา
อินเดีย
อ๋อ อีกอันหนึ่งก็อยู่ที่พุทธคยาอินเดีย
ศรีลังกา
แล้วอันที่สามอยู่ที่
ศรีลังกา
ศรีลังกา น้ำมรกต นี่ก็คือสระน้ำมรกต บริเวณสระ น้ำ มรกต อยู่ใกล้ๆกับ มโหสถคือโรงพยาบาลสมัยขอมโบราณนะครับตัวนี้ก็คือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้ดีขึ้น นะครับ นี่ก็คือสระน้ำมรกตนะครับ ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นแล้ว นะครับก็ เป็นรูปอย่างนี้นะครับแต่ก่อนคงจะเล็กๆแต่ต่อมาก็มีการปรับ พื้นที่ให้ดูดีขึ้นแต่มองดูน้ำที่กลางๆนะ ก็ออกสีมรกตจางๆนะครับไม่ได้เข้มข้นอาจจะเข้มข้นสมัยไหนก็ไม่ทราบหรือตอนฤดูฝนก็ไม่สามารถจะรู้ได้ครับก็ได้คุยกับ ท่านคุณลุงสมพงษ์ซึ่งก็ท่านก็เคยปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรมาก่อน แล้วผมก็ได้มาดูโบราณสถานที่อำเภอมโหสถจังหวัด ปราจีนบุรีซึ่งได้ความรู้มากนะครับซึ่งท่านคุณลุงก็เป็นคนอธิบายนะครับ ท่านก็อย่าลืมเข้าไปใน YouTube นะครับเข้าไปใน YouTube เรา พิมพ์คำว่าชีวิตหลังเกษียณต่อท้ายด้วยตัว E ตัว P ก็รันด้วยหมายเลขไปนะครับท่านก็ได้ชมคลิปสวยๆงามๆที่ผมทำเผยแพร่ให้ท่านชมนะครับให้ท่านชมท่านก็จะได้เรียนรู้และเข้าใจวิถีชีวิต ต่างๆที่จะมีอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ